ท่าอุเทนเมืองธรรมะ พระธาตุสูงงาม แม่น้ำสองสี ไดโนเสาร์ล้านปี ประเพณีไทยย้อ ท่าอุเทน เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนม มีประวัติความเป็นมายาวนาน เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก พระยามหาอมาตย์ป้อมอมาตยกุล เป็นแม่ทัพอยู่ณเมืองนครพนม ได้กวาดต้อนกลุ่มชาติพันธุ์ไทยย้อทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ให้มาตั้งถิ่นฐานทางฝั่งขวาขึ้นเป็นเมืองใหม่ ในตอนที่ข้ามฝั่งและขึ้นเหยียบแผ่นดินใหม่ เป็นเวลาย่ำรุ่งพอดี จึงได้ตั้งชื่อเมืองใหม่นี้ว่า เมืองท่าอุเทน แปลว่า เมืองท่าแห่งดวงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ โดยรัชกาลที่สาม ได้ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งท้าวพระศรีวรราช เป็นเจ้าเมืองท่าอุเทนคนแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ได้ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอท่าอุเทน และมีขุนสุภกิจจำนง เป็นนายอำเภอท่าอุเทนคนแรก ในด้านที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอท่าอุเทน มีอาณาเขตทางทิศเหนือ ติดกับอำเภอบ้านแพง ทิศใต้ติดกับอำเภอเมืองนครพนม และอำเภอโพนสวรรค์ ทิศตะวันออกติดกับเมืองหินบูน แขวงคำม่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงกั้น และทิศตะวันตกติดกับอำเภอศรีสงคราม และอำเภอบ้านแพง ในด้านการปกครอง อำเภอท่าอุเทน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า ตำบล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลพะทาย สิบ หมู่บ้าน ตำบลหนองเทา แปด หมู่บ้าน ตำบลพะนอม สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตำบลชัยบุรี สิบเจ็ด หมู่บ้าน ตำบลท่าจำปา สิบหก หมู่บ้าน ตำบลท่าอุเทน เจ็ด หมู่บ้าน ตำบลโนนตาล สิบห้า หมู่บ้าน ตำบลรามราช สิบเจ็ด หมู่บ้าน และตำบลเวินพระบาท สิบ หมู่บ้าน ในด้านจำนวนประชากร อำเภอท่าอุเทน มีจำนวนประชากรทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน เป็นชาย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คน หญิง สองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คน คิดเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน ในด้านลักษณะทางภูมิศาสตร์ อำเภอท่าอุเทน มีสภาพภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเมืองร้อน แบ่งออกเป็นสามฤดูได้แก่ หนึ่ง ฤดูฝน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน สอง ฤดูหนาว เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สาม ฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน อำเภอท่าอุเทน มีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ เป็นที่ราบลุ่มสลับเนินเตี้ยๆ ดินเป็นดินเหนียว และดินร่วนปนทราย และมีลุ่มน้ำสำคัญได้แก่ หนึ่ง แม่น้ำโขง เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยและลาว โดยถือร่องน้ำลึกเป็นเส้นกั้นแนวเขตแดน ไหลผ่านอำเภอท่าอุเทน เป็นแนวยาวประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตร สอง ลำน้ำสงคราม เป็นลำน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่ปากน้ำ บ้านชัยบุรี ตำบลชัยบุรี มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายทางชีวภาพ ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของโลก นอกจากนี้ยังมีลำน้ำทวย ลำน้ำสาขา และหนองน้ำขนาดใหญ่ กระจายอยู่ตามตำบลต่างๆ ซึ่งเหมาะแก่การประกอบอาชีพเกษตรกรรม และการทำประมงของคนในพื้นที่ ในการประกอบอาชีพ ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตร ดังนี้ หนึ่ง อาชีพทำนา ถือเป็นอาชีพหลัก และมีพื้นที่เพาะปลูกมากกว่า แปดหมื่น ไร่ สอง อาชีพปลูกยางพารา เนื่องจากอำเภอท่าอุเทน อยู่ในเขตพื้นที่ฝนตกชุก จึงเหมาะสำหรับการปลูกยางพารา มีพื้นที่เพาะปลูกรวมกว่า ห้าหมื่น ไร่ สาม อาชีพทำไร่สับปะรด ในพื้นที่ตำบลโนนตาลและท่าจำปา สับปะรดจะมีสีเหลืองทอง หวานฉ่ำเป็นพิเศษ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีอาชีพอื่นๆ เช่น อาชีพปลูกยาสูบ ประมง เครื่องปั้นดินเผา และค้าขาย ซึ่งสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ในด้านแหล่งท่องเที่ยว วัดพระธาตุท่าอุเทน ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของตัวเมืองท่าอุเทน ริเริ่มก่อสร้างโดยหลวงปู่ศรีทัต ญาณสัมปันโน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ สูง หกสิบหก เมตร ลักษณะคล้ายพระธาตุพนมองค์เดิม ภายในบรรจุพระธาตุของพระอรหันต์ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา ถือเป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันศุกร์ เชื่อว่าผู้ที่มากราบนมัสการ จะได้รับอานิสงส์ให้ชีวิตมีความรุ่งโรจน์ เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นยามรุ่งอรุณ งานนมัสการพระธาตุท่าอุเทน จะมีขึ้นในช่วงวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนสี่ของทุกปี
ข้อมูลด้านสาธารณสุข โครงสร้างการบริหารงานสำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าอุเทน มีบุคลากรทั้งหมด เจ็ด คน ประกอบด้วย นายธวัชชัย แสงจันทร์ สาธารณสุขอำเภอ บุคลากรประกอบด้วย ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขจำนวน สาม คน พยาบาลวิชาชีพจำนวน หนึ่ง คน เจ้าพนักงานธุรการ และพนักงานกระทรวงสาธารณสุขจำนวน หนึ่ง คน อำเภอท่าอุเทน มีสถานบริการสาธารณสุข สิบแปด แห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง โรงพยาบาลท่าอุเทน สอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าอุเทน สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าอุเทน จำนวน สิบหก แห่ง สี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดอบจนครพนม ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหาดกวน จำนวน หนึ่ง แห่ง และมีสถานบริการสาธารณสุขที่ติดชายแดน ประเทศเพื่อนบ้านจำนวน เจ็ด แห่ง มีระยะทางติดชายแดนทั้งหมด หกสิบเจ็ด กิโลเมตร อัตรากำลังบุคลากรสาธารณสุข สสอ ท่าอุเทน รวม แปดสิบเจ็ด คน เป็นข้าราชการ สี่สิบเจ็ด คน รองลงมาคือพนักงานกระทรวงสาธารณสุขจำนวน ยี่สิบห้า คน และอื่นๆอีก สิบห้า คน ข้อมูลสถานะสุขภาพจากพีระมิดประชากรจะเห็นได้ว่าอำเภอท่าอุเทนกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยมีผู้สูงอายุ หนึ่งต่อห้า และสาเหตุการป่วยของผู้ป่วยนอกที่สำคัญ สิบ อันดับได้แก่ อันดับหนึ่ง เกี่ยวกับเนื้อเยื่อผิดปกติ ความดันโลหิตสูงที่ไม่มีสาเหตุนำ เบาหวาน การติดเชื้อ โรคระบบทางเดินหายใจส่วนบน ฟันผุ พยาธิสภาพอื่นๆ จะเห็นได้ว่าสาเหตุการป่วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อ สาเหตุการตายที่สำคัญได้แก่ อาการการแสดงที่พบจากการตรวจทางคลินิก โรคระบบประสาท เบาหวาน ไตวาย และปอดบวม โรคติดต่อที่สำคัญที่ต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ได้แก่ โรคโควิด สิบเก้า โรคอุจจาระร่วง โรคปอดบวม โรควัณโรค และโรคไข้เลือดออก ส่วนโรคไม่ติดต่อที่สำคัญได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจและหลอดเลือด การดำเนินงานสาธารณสุขชายแดน โครงสร้างการปฏิบัติงาน ได้มีการมอบหมายภารกิจให้แก่บุคลากรได้แก่ นายกฤติวัฒน์ อุดมเดชาเวช รับผิดชอบงานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ นายคำม้วน นามบุตร รับผิดชอบงานคุ้มครองผู้บริโภคและสุขาภิบาลอาหาร จากข้อมูลการแพร่ระบาดของโรคติดต่อชายแดนที่สำคัญ มีอยู่ สี่ กลุ่มโรคได้แก่ หนึ่ง โรคติดต่อจากคนสู่คน วัณโรค โรคเอดส์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สอง โรคติดต่ออุบัติใหม่และโรคอื่นๆ ได้แก่ ไข้หวัดนก มือเท้าปาก โรคเรื้อน โรคอุจจาระร่วง โรคอหิวาตกโรค สาม โรคติดต่อที่นำโดยแมลง ได้แก่ ไข้มาลาเรีย ไข้เลือดออก โรคเท้าช้าง สี่ โรคติดต่อที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน ได้แก่ โรคโปลิโอ โรคคอตีบ โรคหัด ดังนั้น การควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมดังนี้ หนึ่ง ใช้ระบบการเฝ้าระวังที่เข้มแข็ง โดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างต่อเนื่อง สอง มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างเมือง สาม มีทีมเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่เร็ว มีการสอบสวนโรคร่วมกัน สี่ มีแผนงานป้องกันโรคโดยมีการบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า มีการประสานความร่วมมือระหว่างชายแดน เพื่อเตือนภัยและเฝ้าระวังโรคติดต่อที่สำคัญ คปสอท่าอุเทน ร่วมกับสาธารณสุขเมืองหินบูรณ์ ทำการซ้อมแผนเฝ้าระวังควบคุมโรคติดต่อ ทั้งแผนบนโต๊ะและแผนเสมือนจริง มีการทำข้อตกลงกันระหว่างจังหวัดนครพนม และแขวงคำม่วน สปป.ลาว ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง การรักษาพยาบาลโดยระบบส่งต่อ คำม่วนรีเฟอร์ สอง การป้องกันควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ โดยยึดหลักโรคติดต่อที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุข สาม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลและการแลกเปลี่ยนทางวิชาการ สี่ การควบคุมผลิตภัณฑ์ สินค้าและอาหาร วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอำเภอท่าอุเทน และเจ้าเมืองหินบูรณ์ ได้จัดประชุมลงนามข้อตกลงจำนวนสี่ด้าน คือ หนึ่ง เอ็ม โอ ยู ทางด้านสาธารณสุข จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางระบาดวิทยา การเฝ้าระวังโรค สอง การจัดตลาดนัดชายแดน หรือเรียกว่าด่านประเพณี สาม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประชุมวิชาการ สี่ มีการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรี และมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การดำเนินงานจุดผ่อนปรนการค้าชายแดน เริ่มเปิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี จำนวนผู้ที่เข้าออกเฉลี่ย สี่ร้อยห้าสิบ คนต่อสัปดาห์ บทบาทของหน่วยงานสาธารณสุขคือ การตั้งจุดคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งถ้าพบว่าป่วยก็จะมีการผลักดันกลับเพื่อให้เข้าสู่ระบบคำม่วนรีเฟอร์ ด้านงานคุ้มครองผู้บริโภค ได้มีการตรวจร้านอาหาร แผงลอยจำหน่ายอาหาร และตรวจสารปนเปื้อน เช่น ฟอร์มาลีน สารฟอกขาว น้ำมันทอดซ้ำ ผลการตรวจพบว่า ตรวจพบสารปนเปื้อน เช่น ฟอร์มาลีน ในอาหารทะเล จึงได้แจ้งผู้ประกอบการนำไปทำลาย สำหรับปัญหาในพื้นที่ของอำเภอท่าอุเทน ที่พบก็จะเป็นปัญหายาเสพติดที่ทะลักเข้ามาตามแนวชายแดนเป็นจำนวนมาก ส่วนปัญหาอื่นๆ เช่น โรคติดต่อระหว่างชายแดน ยังไม่พบโรคระบาดที่สำคัญแต่อย่างใด